เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนแก่เป็นลมไอ้ลูกอกตัญญูพ่อก็แก่ขนาดนี้ทำไมปล่อยให้เดินเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
อย่ากัดฉันด้วย ไปแล้วไป
โอ้ย
เนี่ย พวกแกสองคนจะโง่ไปถึงไหนฮะคราวก่อนเนี่ยเข็นมอเตอร์ไซค์คราวนี้หามอเตอร์ไซค์ทำไมแกสองคนไม่ขี่
เฮ้ย ก็พ่อแก บอกฉันอย่างนี้ไงมอเตอร์ไซค์จะถึงพังเนี่ย
เอ้า แล้วมันเกี่ยวกับที่ฉันบอกได้ไง
ก็
<laughs> โง่ โคตรโง่เลยอะ
โง่ยังไง
<laughs> เอ้า มีมอไซค์ทำไมไม่ขี่เล่าจูงกันมาทำไม เนี่ยแล้วลูกตัวเองก็พิการขาเป๋เป็นพ่อภาษาอะไรฮะปล่อยให้ลูกอะทรมานสังขารตัวเองแบบนี้เนี่ย <laughs> คนโง่อะก็แบบนี้เนาะชอบทำอะไรโง่โง่
ไอ้ขาไม่ค่อยดี ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเถอะลูก
<laughs> ผมขี่ไม่ค่อยเก่งกับพ่อ แต่มันก็ดีกว่าเดินอะเนาะ ผมปวดขาจะแย่แล้วครับ
มาขี่เดี๋ยวพ่อเข็นเอง
โอเคครับ
เฮ้ย ไอ้ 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 ไอ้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  ไอ้ ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยคนแก่เป็นลมคนแก่เป็นลม
พ่อ
เฮ้ยลุง
พ่อ พ่อ
นี่ไอ้ลูกอกตัญญูพ่อก็แก่ขนาดนี้ทำไมปล่อยให้เดินเนี่ยแต่ตัวเองนั่นขับมอไซค์คิดจะสบายคนเดียวหรือไง อุ้ย น้ำอุ้ย
พ่อพ่อ
ลุง กินน้ำก่อนจ้ะ โอ้ เต็มหน้าเลยลุงอุ้ย ลุงเป็นพ่ออย่าไปยอมลูกสิเดี๋ยวมันก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกเทวดาจะทำอะไรก็ได้
พ่อ งั้นเดี๋ยวพ่อขึ้นไปขี่นะเดี๋ยวผมเดินตามเอา
ลูกไหวไหมเนี่ยลูกโอ้ย
พ่อพ่อ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพ่อลุกเอง
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ย ขอบใจนะไอ้หนู
จ้าลุง
โอ้ย โอ้ย
หนูช่วยไหม
โอ้ย ให้พ่อขี่นะ
ครับ
โอ้ย โอ้ย
ไปจ้าพ่อ
เอ้ย
พ่อ ไหวไปพ่อ
ลุง โอ้ย อะไร
ทำไมลุงปล่อยคนพิการวิ่งตามรถ
อ๋อ ลูกข้าเอง
โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ลูกชายลุง แต่ลุงปล่อยให้ลูกชายที่พิการวิ่งตามรถ เป็นคนยังไงวะเนี่ย
แล้วจะให้ทำไงวะ
คิดไม่ได้เหรอแค่นี้ ลุงให้ลูกลุงนั่งซ้อน แล้วเอาลังตั้งไว้บนขา แค่นี้
โอ้
ใช่ไหม
ใช่
มาพ่อเฮ้ย ทำไมคิดไว้ได้แล้วเนี่ย
แค่เนี้ย ป่องป๋อง
ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักพักก็มีคนด่าว่าฉันน่ะเป็นพ่อยังไงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วให้ลูกขาเป๋เดินตาม
ฉันกับพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทำอะไรไปก็มีแต่คนด่า
โอ้ยอยากจะบ้า พวกแกสองคนก็เลยเปลี่ยนมาหามอไซค์แทนเหรอ
ไม่ใช่ ฉันสองคนก็เลยตัดสินใจขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์ต่างหาก
เอ้าก็ดีแล้วนี่แล้วมันมีปัญหาตรงไหนเล่า
ก็มันไม่มีที่นั่งพอสำหรับสองคนนี่ครับเพราะพวกเราต้องแบกของไปด้วยไง
โอ้ย แล้วมืออะมือมีไว้ทำไมฮะทำไมไม่ถือของล่ะ
โอ้ย ตอนแรกอ่ะก็ไม่ได้ถือหรอก ข้าก็เข็นรถมาแล้วก็ของเนี่ยวางบนรถ แต่พอข้าเข็นรถมาข้าจะขับก็ขับไม่แข็งไอ้ก็ขาไม่ดีก็เอาของวางบนรถแล้วก็ยกกันมานี่แหละ
แล้วทำไมพวกแกสองคนอะถึงขี่มอเตอร์ไซค์ได้ล่ะ
ก็ฉันสองคนพ่อลูกอ่ะทนคำด่าจากคนอื่นไม่ไหวไงแล้ว
อ่ะตกลงไงต่อฮะในเมื่อแกขี่มาได้แล้วทำไมมอเตอร์ไซค์แกถึงพัง
ก็ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นี่ถ้าเราทำอย่างไอ้อ้วนนั้นบอกมันก็สบายดีนะ
ใช่พ่อเรานี่มันโง่จริงๆอย่างที่เขาบอกอะถ้าเราทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเราก็จะได้ไม่เหนื่อยไงพ่อ
เราไม่เหนื่อยด้วยเรามีใครมาด่าเราว่าโง่ด้วย
จริงพ่อไม่ร้อนด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยโอ้
นี่แหละเขาถึงบอกว่าโง่ต้องมาก่อนฉลาดแล้วพ่อฉลาดแล้วนะโว้ย
เฮ้ยพ่อมองทางก่อนพ่อโอ้โหมัวแต่หันมามองฉันเนี่ย
เฮ้ยข้าเป็นพ่อเองเอ็งมาสั่งสอนข้าแล้ว
โอ้โหพ่อมัวแต่หันมาคุยกับฉันเนี่ยแต่ก็วัง เฮ้ยพ่อวางหมาพ่อ ไปแล้วพ่อไป
นั่งนิ่งๆอย่ายังโง่
ไป พ่อ
พ่อ กองเปียกหมดแล้วอ่ะพ่อ ส่งของให้เขาไม่ได้แล้วอ่ะ
มอไซค์ก็เปียกพังหมดแล้ววะไอ้ เฮ้ย ก็เพราะพวกแกแหละที่ชอบเผือก สอนตัวนู่นทำอย่างนั้นสอนตัวนี้ทำอย่างนี้ฉันสองคนพ่อลูกต้องรับเคราะห์นี่ไง
เอ้าไอ้นี่ มาว่าคนอื่นเขาทำไมฮะถ้าคนอื่นเขาแนะนำไม่ดีอ่ะแล้วแกสองคนอ่ะทำตามเขาทำไมแกไม่มีหัวคิดหรือไงฮะที่คนอื่นเขาแนะนำที่คนอื่นเขาเตือนอ่ะเพราะว่าเขาหวังดีแต่ตัวแกเองก็ต้องรู้ตัวรู้กำลังของตัวเองดีที่สุดไม่ใช่เหรอ ถ้าแกมีหัวสมองมีหัวคิดแกก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองสิไม่ใช่เชื่อคนอื่นแล้วพอทำไม่ได้เนี่ยก็มาโทษคนอื่นเขาแบบนี้โอ๊ย
เฮ้ย พูดเลยกูไม่มีจังหวะเถียงเลย สรุปว่า เราสองคนผิดเองเหรอวะเนี่ย
พ่อเราไม่น่าเชื่อคนอื่นเลยอ่ะ
ก็จริงอะ เราต้องประมาณตัวเองให้ได้ แต่เนี่ยเราไม่ได้ใช้หัวคิดของตัวเองเลยมันเลยต้องเป็นแบบนี้ลูก ทำไงต่อลูกเอ้ย รถก็พังของก็พัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว สวัสดีครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นสนุกๆของพวกเรานะครับวันนี้ไอซ์กับพี่มดก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ
คำถามมีอยู่ว่าสาเหตุเพราะอะไรที่พี่มดกับพี่ไอซ์ต้องตกน้ำหนีไล่มาครับหนีไล่มา
จำได้ไหมครับว่าหนีอะไรมาถ้าจำได้นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ